สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนาก็จะมี วิธีทำพริกแกงแดงพริกแกงกะทินะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากๆ ซึ่งหาได้ในยุโรปหรือว่าคนที่ไปต่างประเทศ ก็จะหาวัตถุดิบนี้ได้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้พริกชี้ฟ้านะคะ นาจะใช้อยู่ 8-10 เม็ดนะคะพริกชี้ฟ้าแห้ง แล้วก็พริกจินดาแห้งนาจะใช้อยู่ที่ประมาณ 20-25 เม็ดนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ ซึ่งนาหั่นแล้วแล้วนาก็แช่แข็งไว้เพราะว่าที่ร้านเราต้องใช้เยอะนะคะ ก็ต้องซื้อเยอะๆ อันนี้ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ถ้ามีกระเทียมไทยใช้ประมาณ 25-30 กลีบ แต่นี่นาใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ใช้ประมาณ 15 กลีบ อันนี้เป็นข่านะคะ ซึ่งนาซื้อมาแบบแช่แบบสดนะคะ แต่นามาหั่นแช่แข็งไว้ อันนี้ 1 หัวนะคะ แล้วก็หอมแดงปอกเปลือกแล้วนะคะ 5 หัว แล้วที่สำคัญนะคะคือกะปิเป็นกะปิเป็น กะปิบ้านเรานั่นเองนะคะ อันนี้ผิวมะกรูดซึ่งนามีต้นมะกรูดอยู่ที่นี่เองนาเลยได้มะกรูดสดๆมาทำนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมสุดท้ายคือเกลือนะคะ ส่วนคนที่เป็นมังสวิรัตินะแนะนำว่าไม่ต้องใช้กะปินะคะ คนที่เป็นมังสวิรัตินะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาแช่เอาพริกทั้งหมดนะคะ มาแช่น้ำไว้เพื่อที่จะให้มันนิ่มนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาบีบเอาน้ำออก ส่วนพริกชี้ฟ้านะคะ เราใช้กรรไกรตัดให้มันเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ อันนี้นาไม่เอาเม็ดออกนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ครกหินนะคะ นามีครกหินอันเล็ก ซึ่งนาไม่สามารถที่จะเอามาทำในวิดีโอครั้งนี้ได้นะคะ นาก็เลยจะใช้เครื่องเนาะเพราะว่าเราอยู่ในปี 2026 แล้วเราก็ต้องใช้เครื่องนะคะ เป็นแม่บ้านเราจะต้องให้ไวที่สุด เราก็จะใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ก็จะเป็นพริก ที่เราแช่ไว้นะคะ ใส่พริกไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ตะไคร้นะคะ กระเทียม เครื่องเราเล็กนะคะ เราก็จะปั่นก่อนแล้วเราค่อยจะใส่ส่วนผสมอื่นไปนะคะ พอเราใส่เครื่องนี้ไปเสร็จ เราก็จะมาใส่ ข่า หอมนะคะ เราก็จะใส่ผิวมะกรูดไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันฝืดเกินไปหรือมันแห้งเกินไปอย่างเครื่องแรงไม่ถึงนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำไปนิดนึงเพื่อที่จะให้แบบว่า ให้รู้สึกว่ามันมีน้ำแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะ แล้วนาก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่มันจะทำง่ายกว่านี้นะคะ พอดีทำวิดีโอนะก็เลยอยากเอาเครื่องเล็กทำนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นเนื้อที่มันเริ่มละเอียดขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ละเอียดกว่านี้ เราก็ปั่นเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือได้กลิ่นหอมมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อที่เราต้องการแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าเนื้อมันเริ่มเนียนละเอียดมากขึ้นนะคะ ถ้าอยากให้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถทำให้ละเอียดกว่านี้ได้เลย เดี๋ยวนะให้ดูเนื้อนะคะ เพราะปกติแล้วถ้าเราทำพริกแกงเราจะไม่ใส่เม็ดลงไปนะคะ แต่ว่านาชอบความหอมของ เม็ดมันนะคะ เมล็ดของพริกนั่นเองนะ ก็เลยใส่ไปด้วย ปกติแล้ว เราก็จะบดให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้ แต่เพราะความที่เราอยากให้มันได้กลิ่นอายของไทยๆ เราเอาไปเมนูผัดเมนูแกงนะคะ ได้หมดเลยนะคะ นะก็อยากให้ทุกคนแบบลองทำดูนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นาด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ